We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster.
กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่หยุดสงกรานต์ไปนานพอสมควร ตอนนี้ก็กลับมาถ่ายวิดีโออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เช่นเคยครับ สัปดาห์นี้ก็จะกลับมาถ่ายบันทึกบทเรียนแล้วก็การเดินทางกับฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตลอดหนึ่งสัปดาห์ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรกันบ้าง โดยสัปดาห์นี้เริ่มต้นสัปดาห์ด้วยการซ้อมฟุตบอลนะครับ ถึงสองวันกันเลยทีเดียว ก่อนขับรถออกเดินทางไปทำกิจกรรมรับน้องใหม่ที่ค่ายนาวิกโยธิน satthahip แอบหนีไปวิ่งชิวๆขึ้นเขาแหลมปู่เจ้านะครับ และก็ไม่ลืมสักการะกรมหลวงชุมพร เช้าวันใหม่เดินเล่นริมหาดเตยงามที่งามสมชื่อ กลับจาก satthahip แวะร่วมกิจกรรมกับ volt เซเว่นนะครับ คัดเลือกน้องๆ และมอบรางวัลให้กับนักเตะสี่คนไปญี่ปุ่น และจบสุดท้ายสัปดาห์ด้วยการซ้อมฟุตบอลอีกครั้ง ก่อนหนีไปพักแล้วรอคอยอาทิตย์ใหม่ที่กำลังจะมาถึง ไปดูกันครับว่าอาทิตย์นี้จะวุ่นวายแค่ไหนหลังจากที่เราพักยาวสงกรานต์ ไปครับผม ลุย เอาบอลไปเดาะเล่นพลางๆก่อน เดี๋ยววางฐานอีกแป๊บนึง
แต่คือมาเรียนกับอาจารย์ตูดอดได้ยี่สิบนี่ผม happy มากอะ
ได้แค่นี้เลย ช้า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 เตะบอลเยอะๆเตะบอลเยอะๆโดนบอลเยอะๆ
Roller coaster, it's taking over, it's about time. Oh, oh, sing your high line on the roller.
การซ้อมก็เป็นการซ้อมเบาๆนะครับ หลังจากหยุดพักไปหลายวัน การเดาะบอล coordination ก็ต้องมาเคาะสนิมกันใหม่ และสุดท้ายก็ไปจบที่ยิงประตูของชอบ
I want to go down the rabbit hole, down the rabbit.
โอเคครับ จบไปหนึ่งมื้อสำหรับวันนี้ จบไปแล้วสำหรับการสอนฟุตบอลในช่วงเช้าก็เดี๋ยวไปพักผ่อน ตอนเย็นก็อาจจะมีกิจกรรมอีกนิดหน่อย แล้วก็ไปเจออีกทีก็พรุ่งนี้เช้าก็กลับมาที่เดิมที่นี่ อีกหนึ่งมื้อ วันนี้ก็พักผ่อนดีกว่า หมดแรง ไปดีกว่าครับ โอเคครับ จัดการเรื่องรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเช้าวันนี้ก็จะมีไปสอนบอลตอน สิบโมง ตอนนี้ แปดโมงเลยสองชั่วโมงครับ ก็จะไปที่ที่เดิมเมื่อวานนี้ ก็จะไปสอนน้องท่าหยางนะครับ สอนเสร็จก็ช่วงบ่ายก็จะมีประชุม แล้วก็ซ้อมเย็น กิจกรรมวันนี้ก็จะประมาณนี้ ไปดีกว่า โอเคครับ เช้านี้ก็ถึงสนามเรียบร้อย แต่ตอนนี้น้องยังไม่มา เดี๋ยวเราจะวางสถานีซ้อมวันนี้ก่อน แล้วก็เตรียมตัวที่จะซ้อม วันนี้ก็สองชั่วโมง สบายๆ ไปเตรียมตัวก่อนครับผมหลังจากวาง marker เสร็จ น้องก็มาพอดี การซ้อมในวันนี้ก็เน้นที่ ball feeling การเดาะบอล การเคลื่อนไหว และจบที่ยิงประตูเช่นเคย
เตะบอลกับเขาต่อ
โอเค โอเคครับ จบการสอนในภาคเช้า เป็นที่เรียบร้อย อ่า สองชั่วโมงเต็ม แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปกินข้าวนิดหน่อย แล้วก็ไปประชุมต่อช่วงบ่ายวันนี้ ชิวๆโอเคครับ บ่ายวันนี้ก็มาที่สนามซ้อม เดี๋ยววันนี้ก็จะมีซ้อมเย็น สี่โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเริ่มวอร์มมาแล้ว ดูเหมือนจะลงทีมกัน เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปsatthahip ตอนนี้ก็เลยรีแลกซ์สบายๆหน่อย ก็มาท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัด ตอนนี้ข้างนอกร้อนมาก ผมนั่งอยู่ในรถยังร้อนเลย เดี๋ยวไปดูเย็นนี้ว่าจะทำอะไรกันบ้างนะครับ ช่วงบ่ายเข้าสนามซ้อม วันนี้เหนื่อยหน่อยทั้งผมและเด็ก ผมเหนื่อยเดินทาง ส่วนเด็กก็เหนื่อยเพราะโดนจับวิ่ง อดทนหน่อยก่อนพรุ่งนี้จะออกเดินทางไปเข้าค่ายที่สัตหีบ โอเคครับ เช้าวันนี้ก็ขับรถแต่เช้านะครับ วันนี้กำลังมุ่งหน้าไปสัตหีบ พอดี เด็กๆที่สโมสรมี แคมป์ละลายพฤติกรรมนะครับที่สัตหีบ สามวันสองคืน วันนี้ก็เป็นวันแรก ตอนนี้น้องๆก็มุ่งหน้าไปกันแล้ว ส่วนผมขับรถตามไป เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของเด็กๆที่สัตหีบนะว่าจะสนุกสนานแค่ไหน ผมเชื่อว่าพฤติกรรมหลายอย่างน่าจะเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเราไปดูความสนุกสนานที่สัตหีบดีกว่าครับขอตัวขับรถก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงสัตหีบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยู่ในค่ายแล้วนะครับ กองพลนาวิกโยธิน ตอนนี้อยู่ แถวอะไรอะกรมสื่อสาร ก็เดี๋ยวผมจะลงไปหาเด็กๆก่อน ไม่รู้อยู่ตรงไหนกัน ตอนนี้กำลังติดต่อประสานงานอยู่ ก็เดี๋ยวไปดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูครับ ตอนนี้มาถึงที่พักแล้วแต่ว่า เด็กๆกำลังไปเดินทางไกลอยู่ ก็เดี๋ยว จะดูที่พักนิดหน่อย แล้วก็พักผ่อนก่อนที่จะ ดูกิจกรรมในช่วงบ่ายต่อ อยู่แต่โค้ชตอนนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ใช้เวลาว่างๆ ตอนที่น้องๆเขายัง ยังไม่เสร็จกิจกรรมในช่วงบ่ายนะครับ คือเขาไปเดินมาแล้ว แล้วก็มากำลังอาบน้ำอยู่ น่าจะรอกิจกรรมในช่วงเย็น ผมก็ใช้เวลานี้ในการที่จะไปวิ่งที่จุดชมวิวของที่นี่หน่อย เคยมาแล้วแต่จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน ตอนนี้ก็เปิด Google Map ไป แล้วก็จะวิ่งไป มันน่าจะใช้เวลา อุ้ย ทำไมนานจัง ก็ไปเท่าที่ได้นะ เดี๋ยวก็ลองดูว่าเป็นยังไง ไปดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ วิ่งมาชนหาดแล้ว ตอนนี้อยู่ที่หาดเตยงามนะครับ ทางขวามือของผม นี่ พระอาทิตย์ยัง ยังไม่ตกดินนะวันนี้ ตอนนี้ห้าโมงครึ่ง ยังอยู่กลางๆอยู่ น่าจะอีกพักใหญ่ แต่ผมมีเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนที่ข้างบนเขาจะปิดนะ เราก็จะวิ่งตรงไปทางนี้ จะเห็นภูเขาอยู่ข้างหน้านะครับ จะเป็นภูเขาที่เราจะขึ้นไปตรงนั้นแหละ ตอนนี้เหลือประมาณสองกิโลกว่าๆ สองกิโลเจ็ดร้อยเมตร น้ำทะเลก็ลงไปแล้ว น่าจะ สักพักใหญ่นะมันจะขึ้นมานะครับ น่าจะกลางคืน วันนี้เดี๋ยวไว้ อาจจะพรุ่งนี้เราจะกลับมาวิ่งตอนเช้าอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวเราจะวิ่งไปข้างหน้าก่อน ไปต่อครับ โอเค แม่ พอได้เหงื่อ เหลืออีกสองกิโลครับ ตอนนี้จะเป็นทางขึ้นเขานะ ผมอาจจะต้องวิ่งสลับเดินไปบ้าง เพื่อไม่ให้มันเหนื่อยเกินไป แค่รีบมานี่ก็เหนื่อยแล้ว รู้จักเสียงหายใจ อืม ก็น่าจะขึ้นเขาไปอีกสักพักใหญ่ จากที่จำทางได้นะประมาณนั้น ก็จะขึ้นเขาข้างหน้านี้ครับ ซึ่งไอ้ตลอดทางมันจะ ก็จะมีลิงมีอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเหมือนกัน มันจะคล้ายๆเขาสามมุกเลย โอ้หายใจแรง เราจะค่อยๆเดินไปด้วย ถ้ามีทางเรียบๆเราก็จะวิ่งจ็อกไปหน่อยนึงครับ แต่ถ้าขึ้นทางชันก็อาจจะเดินขึ้นหน่อย เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บที่มันจะเกิดขึ้นได้ โอเค เรียบแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ
จากจุดเริ่มต้น ผมใช้เวลาอยู่พักใหญ่กว่าจะพาตัวเองไปถึงจุดหมาย ปกติวิ่งแต่ทางเรียบ มาเจอเขาเราก็ไปไม่เป็นเลยเหมือนกัน
แล้วเราก็มาถึงกันได้ครับจุดชมวิว เดี๋ยวจะพาเดินรอบๆเอาจากตรงไหนก่อนดี ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน เอางี้ดีกว่าผมไปไหว้ก่อนดีกว่า ผมไปไหว้ก่อน แล้วค่อยมา เดินชม โอเค เรียบร้อยครับ สักการะเรียบร้อยแล้วกรมหลวงชุมพร เดี๋ยวเราจะดูวิวตรงนี้ ที่มีอะไรบ้าง นี่ หาดเตยงาม งามจริงๆ ตะกี้ถ้ายังจำเกาะได้ผมมาจากเกาะนู้นครับ ที่ผมชี้ให้ดูตรงเกาะ แล้วก็วิ่งเลาะมาเรื่อย เราน่าจะเริ่มตรงนู้น แล้วก็วิ่งขึ้นมา เขานี้ ขึ้นมาเรื่อย ก็ถือว่า success อันนี้ก็คือวิว ข้างบน เดี๋ยวเราจะพาเดินฝั่งนี้ ว่ามีอะไรบ้าง
แต่พอถึงจุดหมายปลายทางความเหนื่อยล้าก็หายไป เหลือแต่ความประทับใจที่ยังคงอยู่
แหละปู่เจ้าจัด
สักการะกรมหลวงชุมพร
พูดผิด
ถ่ายรูปสูดออกซิเจน
ไม่ดีครับ
แล้วกลับคืนสู่พื้นราบอีกครั้ง
ต่อไปก็จะเป็นภารกิจเดินลง เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีข้างล่างเลยแล้วกันนะครับ ประหยัดแบตไปด้วย ไปครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราลงมา ระดับพื้นราบเรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะเดินกลับไปรีแลกซ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ไปดูเด็กๆในแคมป์ในค่ายนะว่า มีอาการเป็นยังไงบ้าง ผมเชื่อว่าน่าจะหลายๆคนเริ่มจะล้า เริ่มจะหนืดกันแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะผมก็ไปพักด้วยนะ แล้วเดี๋ยวดูอีกทีว่าที่แคมป์มีอะไร ไปครับผม ยาวไป ตอนนี้ก็จะเริ่มกิจกรรมช่วงกลางคืนนะครับ ภาคค่ำก่อนจะนอน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ก็ดูว่าครูฝึกจะจัดการอะไรกับเด็กๆพวกนี้บ้าง นี่เข้าแถวรอแล้ว ตอนนี้เด็กๆก็กำลังไปทำฐานภารกิจนะครับ ผมคงไม่สะดวกที่จะถ่าย เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ดีกว่า เพราะตอนนี้ต้องใช้ความมืด มันไม่สามารถจะใช้แสงได้นะ ตอนนี้อยู่ในความมืดกันหมดเลย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ไปก่อนดีกว่า นี่ครับเช้า ที่สองที่หาดเตยงามนะครับ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้ามา ชมทะเลยามเช้าซะหน่อย ก่อนที่จะกลับไปดูน้องๆ จากเมื่อวานนี้ที่น้ำ <coughs> ลงแล้วนะ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ถ้าเราสังเกตเห็นเกาะตรงนู้นก็ ไม่มีทางเดินไปแล้ว ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้ น้ำก็จะขึ้น ก็ เดินเล่นชายหาดสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเด็กๆที่แคมป์ต่อว่าเขาเจอรับน้องอะไรยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ชิวๆกับบรรยากาศทะเลไปก่อน
ก็หลังจาก ฝึกตอนเช้าไปนิดหน่อย ตอนนี้ก็ได้เวลา รับประทานอาหารเช้า ตอนนี้ก็เข้าไป กินอาหารเช้ากัน โอเคครับ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้ว <coughs> ก็นั่งพักผ่อนสักครู่ รอที่จะทำกิจกรรมในช่วงเช้าของเด็กๆต่อไป นี่ก็ นั่งชิวๆไปก่อน ครับ ก็หลังจากที่เมื่อเช้า ผ่านด่านกันมาสะบักสะบอม ตอนบ่ายนี้ก็จะลงไปล้างเนื้อล้างตัวที่ทะเลนะครับ ตอนนี้น้องๆก็กำลังจะเดินไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินตามไปด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนรองเท้าก่อนดีกว่า แดดร้อนมากๆ แดด satthahip ร้อนจริงๆ นี่ก็ในระหว่างที่เด็กลงไปเล่นน้ำ ทีมโค้ชก็จัดแจงที่นั่งร่มๆไปที่เรียบร้อย ตอนนี้เด็กๆลงไปเล่นน้ำไปหมดแล้ว กำลัง สนุกสนานกันน่าดู ไม่กลัวแสงแดดที่แผดเผา ส่วนเราก็เข้าร่มดีกว่าครับ เพราะว่าไม่ไหว น่าจะร้อนน่าดู เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเย็นๆดีกว่า โอเคครับ ก็จบกิจกรรมช่วงบ่ายของเด็กๆมาแล้วเดี๋ยว วันนี้ก็มีเวลาว่างเดี๋ยวก็
สำหรับ สำหรับนักเรียน คนไหนอยากเล่นฟุตบอล สามารถลงมาเล่นกลางสนามได้ มีลูกฟุตบอลให้ มีสนามให้
ก็เดี๋ยวมีเวลาว่าง ตอนนี้ก็จะไปเดิน อาจจะเดินขึ้นเขาอีกสักรอบหนึ่งก่อนจะส่งท้ายในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ ตอนนี้แดดมันค่อนข้างร้อนหน่อย เดี๋ยวรอให้แดดมันร่มๆกว่านี้สักหน่อยนึงก่อนแล้วค่อยไปเดิน ถ้าเดินตอนนี้เราจะไม่ไหว
ก็จบภารกิจไปสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเดิน ลงไปข้างล่าง ก็ ขอเวลาหายใจสูดอากาศหายใจวันนี้สักพักหนึ่ง อันนี้จะคุยเสียงดังไม่ได้นะเกรงใจเอา โอเคตอนนี้เราลงมา อยู่ในพื้นราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ จบไปอีกหนึ่งวันสำหรับวันนี้ แต่กิจกรรมของน้องๆยังไม่จบนะครับวันนี้จะมีกิจกรรมช่วงกลางคืน น่าจะเป็นกิจกรรม สันทนาการนะเห็นมีกลองมีอะไรมาวางรอแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมของเด็กๆอีกนิดหน่อยก่อนจะ ลาวันนี้ไป ก็จบภารกิจในการที่จะ วิ่งขึ้นเขาสองวัน วันนี้เดินวันนี้เดิน สบายๆ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมก่อนนอนวันนี้ครับ ไปครับ
สูงสูง สยามนนท์พร้อม จำปรบมือได้ไหมสยามนนท์พร้อม
เด็กๆก็ผ่อนคลายไปตามกิจกรรมที่ครูฝึกจัดเตรียมไว้ให้ ร้องรำทำเพลงกันตามประสา รอคอยเช้าวันใหม่ที่ต้องกล่าวคำลาต่อไป โอเคครับเช้าสุดท้ายที่satthahip วันนี้ก็รอเวลากลับตื่นเช้ามาน้องๆก็ไปกินข้าวกันแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาทำพิธีปิดตรงนี้ สัมภาระพร้อมกินข้าวเสร็จมาพิธีปิดแล้วก็จะไป ทัศนศึกษาที่เรือหลวงนฤเบศรจักรีนฤเบศร ก็ มาถึงวันสุดท้ายจนได้ ก็สนุกดี เดี๋ยวเราดูว่าต่อไป เด็กๆพวกนี้จะเป็นยังไงต่อ เช้านี้ก็จะมีประชุมทีมก่อนที่จะไปทำพิธีปิดนะครับ ก็จะไปประชุมในห้องประชุมก่อน นัดหมายแล้วก็ กติกาต่างๆที่อยู่ร่วมกันของสโมสรที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำประชุมที่นี่ หลังจากจัดแถวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การพูดคุยก็เริ่มต้นขึ้น กฎเกณฑ์ต่างๆได้ถูกแนะนำและแจ้งให้ทราบถึงการเดินทางของปีนี้ เมื่อจบจากด้านบนเราก็มาต่อกันที่ด้านล่าง ครูฝึกกล่าวสรุป และผมก็กล่าวปิดท้าย ถือว่าการมาเข้าค่ายครั้งนี้เสร็จสมบูรณ์และกลับคืนสู่ชีวิตจริงกันต่อไป ที่กำลังเติบโตขึ้นมาเนี่ยหรือเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆเนี่ยอย่างสุดความสามารถ ฝากน้องๆเดินตามรอยรุ่นพี่ที่ดีนะครับ อย่างสุดความสามารถเช่นกัน อันนี้คือสิ่งที่ผมได้จาก สามวันสองคืนนี้ โอเค ตอนนี้ก็จบภารกิจสามวันสองคืนที่satthahipเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวน้องๆก็จะไปดูเต่าทะเล เพราะว่าเรือจักรีไม่ว่างซะแล้ว ออกรบไปซะแล้ว ก็หลังจากดูเต่าทะเลเสร็จก็จะเข้ากรุงเทพกันแล้ว ก็จะเริ่มต้นชีวิตจริงของเขาในการที่จะเป็นนักฟุตบอลต่อไป เดี๋ยวเราก็ไปทำกิจกรรมของเราต่อ ในวันนี้อีกหลายอย่างเลย ไปดีกว่าครับ ขับรถ โอเคครับ วันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมกับโวนะครับ เซเว่น วี เซเว่น รอบชิงแชมป์ประเทศไทย วันนี้มาเป็นคณะกรรมการในการตัดสินหานักเตะยอดเยี่ยม ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกิจกรรมวันนี้กันว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้น้องๆก็เริ่มมากันเยอะแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูกิจกรรมครับ โวเซเว่น
We've been living in sin so long, all the feels are gone.
นี่ผู้จัดการ ส่วนตัวผม
Fella stopped me on the street last night,
เราจะ เดินชมงานกันสักหน่อย
said everything's alright.
นี่ครับ
Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone,
เริ่มที่จะวอร์มๆกันแล้ว
but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking.
ก็ตอนนี้ก็นั่งรอพิธีการนะครับ จะมีพิธีเปิดหลังจากน้องๆคู่นี้เตะเสร็จ ก็เดี๋ยวจะร่วมพิธีเปิดก่อน แล้วเราก็จะไปนั่งซุ่มเพื่อดูนักเตะยอดเยี่ยมสี่ตำแหน่งสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ก็มาเป็นคณะกรรมการด้วย เดี๋ยวดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีสี่คนที่จะได้ถูกคัดเลือกไป ตอนนี้ก็น้องๆก็กำลังที่จะ ขับเคี่ยวห้ำหั่นกันเพื่อจะเข้าไปเล่นในแมตช์ชิงในตอนเย็นนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอบแรกๆ
On the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When every day life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it.
เรากำลังกินข้าวครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จบช่วงเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ รอบแรกจบแล้ว เหลือต่อไปก็รอบแปด ตอนนี้พักครึ่งชั่วโมงในการที่เล่นรอบแปดต่อไป ไปพักผ่อนก่อนครับ
น้องนักกีฬา นะครับทั้งสองสนามสี่
โอเคครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ ก็ หลายทีมเข้ามาเหลือสี่ทีมสุดท้าย ก็เดี๋ยวจะดูคู่รองชนะเลิศจนไปถึงคู่สุดท้ายว่าใครได้เป็นแชมป์ในรายการ เจ็ด วี เจ็ด โวโวนะครับนี่ โวเซเว่นโวเซเว่น เจ็ด วี เจ็ด โวเซเว่น
เท่านั้นนะครับให้กำลังใจกันโอเค ประกอบไปด้วย กองหลังยอดเยี่ยม เอ็ม วี พี ได้แก่
ฟัง ฟังพี่ฟังหน่อย
เมืองทองยูไนเต็ดร้อยเกียรติสุขมา
สองสามอ่าทุกคนกดไลค์นะครับโอเคครับหนึ่งสองสาม
แข่ง เอ็ม วี พี ครับแนวรับแผงหลังครับ ร้อยเกียรติสุขบันครับครับสีสวยครับขอบคุณผู้บริหารทุกท่านครับเอาครับผู้บริหารครับ
โอเคครับก็มาแต่เช้ากลับดึกดื่นตอนนี้ก็จบภารกิจของวันนี้เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยว กลับไปพักผ่อนหาข้าวกินเพราะตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็ค่อยว่ากันอีกทีว่าหลังจากนี้จะไปไหนต่อก็ขอตัวก่อน เจอกันทีครับผม ที่ข้างหน้าไม่รู้เจอกิจกรรมไหนนะ นี่ก็ไปพักก่อนดีกว่า ไปครับ ครับเช้านี้ก็ส่งท้ายสัปดาห์ด้วยการซ้อมฟุตบอลนะครับวันนี้ก็มา รอน้องท่าอย่างที่สนามแล้วนี่เรานัดไว้เก้าโมง ในเวลาสองชั่วโมงนะครับก็ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็กิจกรรมเยอะแยะเลยวันนี้ก็ปิดท้ายสัปดาห์ด้วยการซ้อมบอลดีกว่า ก็เดี๋ยวซ้อมอะไรกันบ้างก็ไปดูในสนาม วันนี้ก็แค่รอเวลาสนามเปิด ไปครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่า โอเคตอนนี้เราเข้ามาสนามแล้วลูกศิษย์ก็มาแล้ว ไหวหรือเปล่าไม่รู้เช้านี้ ไหวไหมเช้านี้ไหวไหม ไหว ไหวเหมือนจะไม่ไหว อ่าบอกให้เตะเล่นก่อนเลย เดี๋ยวนี้เราจะเบาๆให้ ก็เหมือนเช่นเคยกับการซ้อมฟุตบอลกับไทหยาง วันนี้เราเริ่มต้นด้วยการเล่นเกมสนุกๆ พร้อมกับ coordination และการเดาะบอล สุดท้ายก็ไปจบยิงประตู ความสนุกสนานก็อย่างที่เห็น การพัฒนาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เหลือแค่รอคอยวันที่เติบโต จบวันด้วยอาการเหนื่อยล้า และอ่อนแรง สิ้นสุดสัปดาห์ไว้ว่ากันใหม่อาทิตย์หน้า โอเคครับ ก็จบการฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จบสัปดาห์นี้อย่างสมบูรณ์แบบไปอีกหนึ่งครั้ง เริ่มต้นด้วยฟุตบอล จบด้วยฟุตบอล ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ไปด้วยนะครับ สำหรับคนที่ชอบสไตล์นี้ หรือวิธีการทำงานแบบนี้ เราเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปพักผ่อนก่อน ก็บอบช้ำมาทางอาทิตย์ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ